บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับพี่น้องวันนี้เราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนต่างๆเกี่ยวกับการอาบน้ำศพว่าการอาบน้ำศพตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีขั้นตอนอย่างไรบ้างเราจะอาบอย่างไรให้ถูกต้องนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นจำเป็นจะต้องเรียนรู้ นะครับในรูปแบบที่ถูกต้องนะครับหากว่ามีมุสลิมคนหนึ่งเสียชีวิตเนี่ยเราจะทำอย่างไรในการอาบน้ำศพนะครับเรามาดูว่าอุปกรณ์ในการอาบน้ำศพนั้นมีอะไรบ้างหนึ่งก็เลยก็คือกรรไกรนะครับที่จะใช้ในการตัดเสื้อสองก็คือมีดโกนนะครับที่จะโกนผมนะครับสิ่งสกปรกแล้วก็กรรไกรเล็กที่จะกลิบหนวดนะครับหากว่าหนวดของผู้ตายนั้น ยาวนะครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของใบพุทรานะครับที่จะมีการผสมกับน้ำแล้วก็รดน้ำศพนะครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ กระบูนนะครับกระบูนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการอาบน้ำศพนะครับที่จะใช้รดต่อมาก็อุปกรณ์ที่จะใช้ก็คือในเรื่องของแมสผ้าปิดหน้านะครับสำหรับผู้ที่อาบน้ำศพนะครับก็เป็น ถุงมือนะครับอาจจะมีถุงมือนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของผ้า นะครับผ้าที่เราจะใช้ในการซับในการทำความสะอาดอุจจาระปัสสาวะของผู้ตายนะครับที่จะออกมาจากร่างกายของผู้ตายนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของผ้ากระฝันนะครับสำหรับ ผู้ชายเนี่ยจะใช้กระฝันสามผืน นะครับที่เป็นสีขาวตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่วนผู้หญิงก็จะเป็นห้าผืนนะครับแล้วก็เราก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของเชือกด้วยนะครับจะ สามเส้นสี่เส้นห้าเส้นก็แล้วแต่ ร่างกายของผู้ตายนะครับขนาดของผู้ตายนะครับอันนี้ก็เป็น อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่จะใช้ ในการอาบน้ำศพ นะครับที่เราทุกคนนั้นจะต้องมีความรู้พื้นฐานว่าอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับต่อมาเริ่มเลยนะครับเราก็จะมีการผสม น้ำใบพุทราก่อนนะครับไว้ถังหนึ่งเลยนะครับพี่น้องก็เตรียมความพร้อมไว้นะครับเราจะมีการผสมน้ำใบพุทราก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นน้ำอีกถังหนึ่งที่เป็นน้ำกระบูนนะครับที่จะใช้รดผู้ตายนะครับตอนสุดท้ายของการอาบน้ำศพนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเริ่มขั้นตอนในการเตรียมความพร้อมนะครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องหาผ้าผืนใหญ่นะครับอาจจะเป็นผ้าพลาสติกหรือผ้าขนหนูนะครับที่หนาๆ นะครับมาปิดเอาเราะห์ ของผู้ตายนะครับการปิดเอาเราะห์ของผู้ตายนะครับโดยเฉพาะ ผู้ตายที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะครับ เราก็จะปิดตั้งแต่สะดือ จนถึงหัวเข่า ส่วนผู้ที่เป็นผู้หญิงนะครับเราก็จะปิดตั้งแต่หน้าอกของนางนะครับยาวไปจนถึงหน้าแข้งของนางนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นเลยนะครับสำหรับ ผู้ที่อาบน้ำศพนั้นขั้นตอนแรกนะครับจะต้องมีการปกปิดเอาเราะห์นะครับเพื่อที่จะ เอาเสื้อและก็กางเกงออกนะครับเรามาดูว่าวิธีการถอดเสื้อเนี่ยทำยังไงนะครับซึ่งแน่นอนว่าการใช้กรรไกรในการตัดเสื้อผ้าของผู้ตายนั้นถือว่าเป็นการกระทำที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นการกระทำที่ให้เกียรตินะครับในการตัดเสื้อผ้าออกนะครับแล้วก็เป็นการกระทำอย่างเบามือที่สุดนะครับตัดจากด้านซ้ายด้านขวาก็สามารถที่จะกระทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับที่จะเตรียมศพให้มีความพร้อม ที่จะอาบน้ำศพนะครับก็เราดูวิธีการตัดนะครับตัดจากเสื้อกางเกงแล้วก็เราก็จะต้อง รักษาในเรื่องของเอาเราะห์ของผู้ตายด้วยนะครับคนที่จะเข้ามาอาบน้ำศพจะต้องเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมเท่านั้นนะครับห้ามคนนอกมาดูนะครับอันนี้เป็นข้อสำคัญเลยนะครับเราก็ดูเวลาการขยับตัวการพลิกตัวในการอาบน้ำศพนะครับก็เป็นขั้นตอนที่เราทุกคนนั้นเห็นแล้วฟังแล้วดูแล้วก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัตินะครับไปเรียนไปสอนให้กับคนอื่นได้กับคนในบ้านนะครับเมื่อ ศพเสร็จสิ้นแล้วนะครับมีความพร้อมแล้วที่จะมีการ อาบน้ำเนี่ยนะครับขั้นตอนต่อมาเนี่ยครับก็จะมีการขยับแขน นะครับข้อต่อนะครับเพื่อที่จะให้มีความสะดวกในเรื่องของการล้างมือล้างข้อศอกนะครับก็เป็นวิธีการอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องนะครับทำกับศพก็คืออย่างเบามือที่สุดนะครับให้เกียรติศพเปรียบเสมือนว่าเขานั้นมีชีวิตอยู่นะครับหลังจากนั้นต่อมาก็จะมีการทำความสะอาดในเรื่องของการตัดผมโกนผมนะครับอาจจะมีการกลิบหนวดนะครับถ้าหากว่ามีหนวดยาวมีขนจมูกยาวนะครับหรือว่ามีการโกนขนรักแร้นะครับถ้าหากว่าขนรักแร้ของผู้ตายนั้นนะครับยาวนะครับก็มีการทำความสะอาดอย่างหมดจดนะครับหลังจากนั้นต่อมานะครับก็ขั้นตอนในเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยนะครับเมื่อมันเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยหากว่าหนวดยาวเล็บยาวเราก็สามารถที่จะ ชำระได้นะครับตัดได้ต่อมาขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะยกศพผู้ตายขึ้นแล้วเราก็จะใช้แขนของเรานะครับในการกดไปที่ท้องเบาๆเพื่อที่จะ ให้สิ่งสกปรกเนี่ยนะครับออกมาจากทวารทั้งสองของผู้ตายนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับก็เราสามารถที่จะใช้น้ำรดนะครับในการชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากร่างกายของผู้ตายได้นะครับแล้วเราก็จะเอาผ้า ขนหนูหรือผ้าเช็ดชู่นะครับมาพันที่มือนะครับในการที่จะเช็ด นะครับสิ่งที่จะออกมาจาก อวัยวะของผู้ตายนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหากว่ามีสิ่งตกค้างอยู่ที่ ศพของผู้ตายนะครับเมื่อเวลากดท้องแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ผ้านะครับหรือว่าผ้าเช็ดชู่เอามาพันที่มือนะครับแล้วก็พร้อมกับการชำระน้ำนะครับเพื่อที่จะให้สิ่งสกปรกนั้นไหลออกไป นะครับเมื่อขั้นตอนตรงนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มในการอาบน้ำละหมาดนะครับการอาบน้ำละหมาดก็เหมือนกับการอาบน้ำละหมาดทั่วๆไปนะครับล้างมือขวา สามครั้งมือซ้ายสามครั้ง หลังจากนั้นก็จะมีการบ้วนปากและสูดน้ำเข้าจมูกวิธีการล้างปากก็จะมีการลูบที่ปากนะครับเช็ดที่จมูกนะครับแล้วก็ ทำแบบนี้สามครั้งเหมือนกับการอาบน้ำละหมาดเลยนะครับพี่น้องแล้วก็หากว่าเราจะทำความสะอาดฟันเนี่ยก็จะใช้ผ้านะครับถูถู นะครับถูที่ฟันนะครับหรือว่า ล้วงเข้าไปที่ตรงโพรงจมูกนะครับตรง จมูกของผู้ตายนะครับก็เป็นวิธีการที่เราทุกคนนั้นนะครับเห็นในคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถที่จะกระทำได้อย่างเข้าใจเลยนะครับต่อมาก็มีการล้างหน้านะครับสางเคราขยี้เคราให้ทั่วถึงนะครับทำแบบนี้นะครับสามครั้งนะครับ ตามที่เขาได้ปฏิบัติเอาไว้นะครับ เมื่อเสร็จจากการล้างหน้าแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะล้างแขนขวาก่อนนะครับสามครั้งล้างตั้งแต่ปลายนิ้วจนถึงข้อศอกนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ให้ล้างแขนซ้ายนะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่ปลายนิ้วจนถึงข้อศอกนะครับทำแบบนี้สามครั้งนะครับเมื่อเสร็จสิ้นจากการล้างแขนแล้วนะครับก็ให้ล้างศีรษะกับเช็ดศีรษะ เรียบร้อยแล้วหนึ่งครั้งนะครับขั้นตอนสุดท้ายในการอาบน้ำละหมาดก็คือการล้างเท้านะครับการถูเท้าให้สะอาดตามซอกนิ้วต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่ด้านขวาก่อนนะครับต่อมาก็ ล้างด้านซ้ายนะครับอันนี้ก็เป็น วิธีการเสร็จสิ้นในเรื่องของการอาบน้ำ ละหมาดนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญก็คือขั้นตอนต่อมานะครับก็จะมีการรดน้ำใบพุทรานะครับเราจะรดน้ำแบบนี้สามครั้งนะครับก็เริ่มตั้งแต่การเช็ดล้างถูขยี้ที่ศีรษะของผู้ตายนะครับพี่น้องก็ดูขั้นตอนนะครับในคลิปวิดีโอที่ เขาสาธิตให้เราได้เห็นนะครับว่ามีการอาบอย่างไรนะครับเราจะต้อง ปฏิบัติกับผู้ตายอย่างเบามือที่สุดนะครับตอนที่เรารดหน้านะครับให้เอามือเนี่ยปิดที่ปากกับจมูกด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปในปากและก็จมูกนะครับเมื่อ เรารดที่ศีรษะของผู้ตายแล้วนะครับก็เริ่มจากทางด้านขวา นะครับตรงแขน นะครับถูแล้วก็เอาน้ำสาดเข้าไป นะครับกับศพของผู้ตายเพื่อที่จะให้น้ำเนี่ย เข้าไปทั่วถึงทั้งหมดร่างกายนะครับพอเราสาดน้ำเข้าไปแล้วนะครับถูนะครับเราก็จะล้างทั้ง ขาขวาของผู้ตายนะครับก็รดเบื้องขวาทั้งหมดนะครับนี่ก็เป็นวิธีการอาบน้ำใบพุทรานะครับหลังจากนั้นต่อมานะครับเราก็ให้เขานอนตะแคงซ้ายเพื่อที่จะล้างทางด้านหลังนะครับซึ่งเป็นเบื้องขวาของผู้ตายนะครับตามในภาพเลยนะครับพี่น้องก็ดู วิธีการอาบน้ำละหมาด วิธีการอาบน้ำญะนาซะห์ นะครับเกี่ยวกับการอาบน้ำศพว่าเป็นอย่างไรนะครับเมื่อ อาบทางด้านขวาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะรดน้ำไปพุทรา ทางด้านซ้ายต่อนะครับเราก็จะปฏิบัติเหมือนครั้งแรกเลยนะครับเหมือนที่เราอาบทางด้านขวานะครับก็รดทั้งเบื้องซ้าย นะครับทั้งแขนซ้ายขาซ้ายนะครับ คือซีกซ้ายทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็จะอาบ ให้ทั่วเลยนะครับเมื่อถึงขั้นตอนนะครับในการล้างด้านหลังเราก็จะให้เขาเนี่ย นอนตะแคงขวานะครับเพื่อที่จะล้าง ทางด้านซ้ายนะครับซึ่งอยู่ด้านหลังของผู้ตายนะครับเราก็จะให้อีกคนนึงเนี่ย ช่วยขยับนะครับขยับหมายถึงว่าจับแขนของผู้ตายนะครับ ตรงที่ข้อต่อของขานะครับแล้วก็แขนดึงเอาไว้นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็ช่วยรดน้ำนะครับ ที่อยู่ด้านหลังของผู้ตายนะครับเราก็ปฏิบัติแบบนี้นะครับสามครั้งหรือห้าครั้งหรือเจ็ดครั้งก็สามารถที่จะปฏิบัติได้หากว่าเห็นสมควรนะครับเพราะว่า หะดีษ ของอุมมุอาติยะห์ที่รายงานไว้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นครั้งหนึ่งที่ท่านนบีเนี่ยได้เข้าไปเห็นว่าพวกนางกำลังอาบน้ำศพให้กับลูกสาวของที่ชื่อว่าท่านหญิงไซนับ นะครับก็เป็น อีกบทหนึ่งที่เป็นการรายงานเกี่ยวกับการอาบน้ำศพนะครับ โดยเฉพาะการอาบน้ำศพนั้นจะต้องเป็นการอาบน้ำในจำนวนที่เป็นเลขคี่นะครับจะสาม ห้าหรือเจ็ดนะครับก็สามารถที่จะอาบได้นะครับเราก็ทำแบบนี้สามครั้งนะครับเราอาบครั้งแรกข้างขวาแล้วก็ข้างซ้ายถือว่าเสร็จหนึ่งครั้งนะครับต่อมาก็เป็นครั้งที่สองเริ่มจากด้านด้านขวาก่อนนะครับด้านขวาเสร็จ นะครับมีการพลิกตัวพลิกตัวเสร็จก็รดทางด้านขวาให้หมดนะครับต่อมาเราก็ ไปรดทางด้านซ้ายอีกครั้งเราทำแบบนี้สามครั้งนะครับถ้าหากว่ามันไม่สะอาดหรือว่า มีสิ่งสกปรกอยู่เนี่ยเราก็สามารถที่จะ อาบได้มากกว่าสามครั้งก็เป็นหนึ่งในสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยนะครับเราก็ดูตามคลิปวิดีโอที่เขานำมา สาธิตให้เราได้เห็นถึงวิธีการที่ที่เราสามารถที่จะ นำไปปฏิบัติได้นะครับเนี่ยมีการพลิกตัวนะครับมีการจับตรงไหนนะครับที่เป็นความเหมาะสมสำหรับการอาบน้ำศพอย่างถูกต้องนะครับเราก็ถูแล้วก็รด ทางด้านหลังนะครับของผู้ตายนะครับวิธีการขยับวิธีการจับนะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็จะอาบน้ำกระบูนนะครับเราก็จะรดน้ำกระบูนนี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับพี่น้องดูวิธีการรดวิธีการปิดปากของผู้ที่อาบน้ำศพนะครับเราก็จะใช้กระบูนกระบูนก็จะเป็น สิ่งที่จะมีความเย็นแล้วก็มันก็จะไล่แมลงได้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็ อาบให้ทั่วร่างกายของผู้ตายนะครับเริ่มตั้งแต่ศีรษะแล้วก็เบื้องขวาของผู้ตายนะครับตลอดจนขาของผู้ตายนะครับเมื่อเสร็จสิ้นทางด้านขวาเนี่ยนะครับเราก็จะ อาบ ทางด้านซ้ายนะครับนี่ก็เป็นวิธีการ อาบน้ำศพนะครับ เราก็ดูตามในภาพนะครับพี่น้องก็วิธีการจับวิธีการอาบวิธีการถูนะครับว่าเราจะทำอย่างไรให้มันถูกต้องนะครับตามแบบสุนนะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยนะครับเมื่อเสร็จสิ้นจากด้านขวาแล้วนะครับเราก็เอาน้ำกระบูน นะครับมารดทางด้านซ้าย อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในขณะที่เรารดเนี่ยนะครับ เอ่อเราจะรดตรงหน้าเนี่ยเราก็เอามือมาปิดปากและก็จมูกนะครับแล้วก็พลิกตัว ทางด้านซ้ายนะครับก็รด เบื้องหลังของผู้ตายนะครับด้านหลังของผู้ตายนี่ก็เป็น สิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้อง นำไปปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้กันอย่าง เข้าใจในหลักการของศาสนาเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราก็จะเอาผ้านะครับมาซับน้ำ นะครับผ้าขนหนูมาซับที่ร่างกายของผู้ตายนะครับแล้วเราก็ปกปิดเอาเราะห์ ของผู้ตาย นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เอาเราะห์ของผู้ตายนั้นเปิดเผยนะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับนี่ก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่ ขั้นตอนของการอาบน้ำศพนะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการกะฟันนะครับในการห่อศพตามแบบสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม